สวัสดีค่ะพบกับยอดมนุษย์นักจัดซื้อใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้จะเป็นการแชร์ไอเดียนะคะสำหรับดิฉันเองเนาะที่ทำงานจัดซื้อมาเป็นเวลาก็หลายหลายสิบปีเนาะถ้าบอกก็คงรู้อายุเลยแหละโอเค การทำงานนะคะบางคนต้องการไอเดียนะคะสำหรับวันนี้ก็อาจจะได้อะไรจากดิฉันไปบ้างนะคะก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะคะ หลังจากที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะอยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆฟังแล้วกันว่าทุกๆวันที่ดิฉันทำดิฉันมี การทำงานแล้วก็ ปรับปรุงคุณภาพแล้วก็มีไอเดียอะไรในงานบ้างนะเผื่อเพื่อนๆจะมีประโยชน์หรือว่าถ้าใครมีไอเดียมากมากกว่านี้จะแชร์กันเพื่อเป็นวิทยาทานก็ไม่ว่ากันนะคะอย่างแรกเลยเนาะสิ่งที่นักจัดซื้อทุกคนนะคะหรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่างานประจำเนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเรามี ค่ากับองค์กรเรามี เค พี ไอ หรือว่ามี goal ที่องค์กรเนี่ยมุ่งหวังกับเรายังไงนะคะเราต้องรู้เลยนะว่าทุกวันที่เราตื่นมาเนี่ยเราต้องทำเราต้อง deliver อะไรให้องค์กรนะคะฉะนั้นการที่เรารู้ชัดนะคะว่า เค พี ไอ ของเราคืออะไร อย่างงานจัดซื้อที่เราทำอยู่เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าองค์กรมุ่งหวังหนึ่งเลย อยู่ต้องทำ cost saving ให้องค์กร การใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยฉันมุ่งหวังว่าอยู่จะใช้เงินของบริษัทให้คุ้มค่าที่สุดนะคะฉะนั้น saving เนี่ยสำคัญนะเรื่องการจ่ายเงินนะคะจากกับทั้ง supplier พวก credit term อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันการมี relationship กับ supplier การบริหารจัดการ supplier นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บริษัทมุ่งหวังนะคะเพราะว่าเรื่อง quality นี่ก็สำคัญนะคะการ deliver อะไรต่างๆคือคือหลายๆอย่างที่เป็น saving นะคะรวมถึง process ในการทำงานนะคะของงานจัดซื้อเราต้องปรับปรุงพัฒนายังไงคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยค่ะคือสิ่งที่องค์กรมุ่งหวังฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าธงของเราที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นยังไงมาถึงข้อที่สองนะคะหลังจากที่เรารู้แล้วเนาะว่า เค พี ไอ หรือว่าธงของเราคืออะไรแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าก้าวต่อไป action อะไรที่เราจะต้องทำบ้างถูกไหมคะเราจะต้องต่อรองเจ้านี้เราจะต้องมี saving เท่าไหร่เราจะต้องต่อ credit term แต่ละเจ้ายังไงอะไรเท่าไหร่นะคะอย่างนี้เราเขียนมาเลยนะคะทุกๆเช้าดิฉันจะเขียนเลยนะคะว่าแต่ละวันจะต้องตามอะไรบ้าง หนึ่ง เจ้านี้ฉันจะต้องต่อรองราคาอาจจะต้องเตรียมตัวทำ contract อ่ะใกล้ถึงฤดู contract อีกแล้วต้องเตรียมอะไรคือ list มาเลยนะคะว่า สิ่งไหน ที่เราจะต้องทำนะคะ เขียนมันมาให้หมดนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงอย่าให้มันฟุ้งอยู่ในหัวนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าหลายๆอย่าง ถ้ามันยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม มันไม่ยังอยู่ยังไม่อยู่ในกำมือเราเนี่ย เราจะฟุ้งอะค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ panic คือเรียกว่าอะไร คือรู้สึกกระวนกระวายใจอะไรแบบนี้ คือเราต้องจัดการ ชีวิตของเราถูกไหมคะ มันก็เหมือนกันเราก็ต้องจัดการงานของเรา ทุกอย่างเขียนมาเลยนะคะ เขียนไปแบบไม่ต้องคิดอะเขียนไปเถอะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราต้องจัดการนะคะ นี่คือก่อนที่จะรวบรวมทุกอย่างมาได้แล้วเนี่ย เราต้องเอามันมาใส่กระดาษหรือว่า ดิฉัน prefer กระดาษมากกว่าเนาะ ถ้าไปเขียนพิมพ์อย่างเงี้ยมันไม่มันพอ เขียนเขียนเขียนไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาสู่ข้อที่สามนะคะ ก็คือจัดลำดับความสำคัญ การจัดจัดลำดับความสำคัญเนี่ย เราต้องรู้เลยว่างานแบบไหนที่เป็นงานที่มีคุณค่า และงานแบบไหนที่ไม่มีคุณค่า ดิฉันเคยพูดไปแล้วเรื่องสี่ quadrant ในการจัดการงานนะคะ ว่า quadrant นี้งานเร่งด่วน งานไม่เร่งด่วน งานที่ไม่เร่งด่วน แต่ว่าต้องทำเลย หรือว่ารอได้แต่ว่า ถ้าทำแล้วมันจะ long term มันจะเป็นยังไง คืออย่างเงี้ยเราต้องจัดลำดับความสำคัญนะคะ อย่าไปทำงานอะไรที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ให้องค์กรนะคะ งานเที่ยวไลท์เที่ยวคือ vendor ต่อรองอะไรที่มันแบบว่าใช้ effort เยอะแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่ม value ให้องค์กรค่ะ มัวแต่คุยกับทั้งซัพพลายเออร์อะไรแบบเนี้ย มันรุงรัง process นี่มันจะ ไม่ช่วยอะไรอ่ะ ฉะนั้นเราต้อง ใช้หลักการที่เขาเรียกว่าของ Pareto เออ หลัก Pareto นะคะ แปดสิบ ยี่สิบ อ่ะ ยกตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างอย่าง อ่ะ งาน spending ละกันนะ เรามี vendor อยู่สมมุตินะคะ อยู่ร้อยเจ้า แล้ว spending ของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใส่ effort นะคะ หรือว่า ไปต่อรองราคากับ vendor สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะคะ แล้วมันได้ saving กลับมามูลค่ามหาศาล เราควรจะทำสิ่งนั้นมากกว่า ดีกว่าจะไปต่อ vendor ที่เราซื้อปีละพันสองพันไปเที่ยวต่อเขาอย่างเงี้ย ได้สมมุติได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มากับการที่เราไปต่อรองกับ vendor ที่มี spending เยอะๆ เป็น งานที่ซื้อมูลค่าร้อยล้านพันล้านอะไรแบบเนี้ย คือไปต่อตรงนั้น สัก สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย คือมันต่างกันแล้วใช่ไหมคะ อีสองอย่างนี้มันต่างกัน ฉะนั้นเราต้อง ทำงานที่มี value ใช้งานใช้การ ทำงานแบบที่เรียกว่า Pareto นะคะ แปดสิบ ยี่สิบ หรือที่เขาเรียกว่า leverage ใช่ไหม leverage คือเรา ทำอะไรที่ ใส่ effort เพียงน้อยนิด แต่ว่ามันให้ result ที่มันดีกว่า มหาศาลกว่า ดีกว่าไปทำอะไรที่มันไม่ได้แบบ ช่วยให้เกิด value เลยกับองค์กร ฉะนั้นอย่าไปทำอะไรที่งานอะไรที่มันไม่มี value นะคะ เสียเวลานะคะ อย่าไปทำงานอะไรที่ไม่เพิ่มคุณค่าให้องค์กร หรือว่าไม่เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็ process นะคะ อย่าไปทำเด็ดขาดนะคะ เนาะ เป็นการเสียเวลา เพราะเรารู้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนมีสิ่งที่เท่าเทียมกันหมดเลยนะคะ นั่นคือเวลาถูกไหมคะ ทุกคนทุกๆเช้าจะได้รับมาเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน การใช้เวลาแต่ละ ชั่วโมง แต่ละนาทีของเราเนี่ยค่ะ การประชุมการจัดการอะไรเนี่ย คืออย่าไปใช้เวลา ให้มันไม่มีคุณค่าค่ะ เนาะ ยิ่งถ้าเราอายุมากขึ้นอย่างอย่างดิฉันเนี่ย เราจะเห็นคุณค่าแล้วว่า เราเราเหลือเวลาน้อยอ่ะ ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่านะคะ ฉะนั้นพวกเราต้องตระหนักถึงตรงนี้นะคะ เวลาทุกคนมีค่าเนาะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราต้องรู้ก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในชีวิตของเราที่เราเกิดมาเนี่ย เราเรามีเป้าหมายในชีวิตหรือว่าเหตุผลที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เรามีทำไมนะ บางคนอาจจะไม่ได้แบบว่า happy หรือว่าฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อจะตอบโจทย์การทำงานประจำอะไรแบบนี้มันก็แล้วแต่แต่วันนะวันนี้นะ หัวข้อวันนี้ที่เราพูดเราพูดในฐานะที่เราเป็นลูกจ้าง เราต้องเป็นมือ professional เราเป็นมืออาชีพเนาะก็ต้องทำงานให้บริษัทนะคะโอเค ต่อไปหลังจากเราจัดลำดับแล้วเนี่ยก็ต้องมีการ track นะคะ ถ้าเราไม่ track เราก็ไม่รู้ว่าเราไปถึงไหนถูกไหมคะ เราจะมี goal ไว้เพื่ออะไร ถ้าเราไม่ track track ในที่นี้หมายความว่าเราจะดูเลยว่าแต่ละ week แต่ละเดือน แต่ละ quarter นะ ถ้าเป็นปีมันจะนานไปเพราะว่าจบแล้วก็ประเมินผลงานแล้วนะคะ ฉะนั้นอะไรที่มัน track ได้นะคะ เราต้อง track นะ จะ ทำในลักษณะไหนนะ ก็ให้เห็น progress นะคะ ว่าเรามี deadline แล้วเราก็ทำให้มันถึงฝั่งฝันของเรานะคะ นั่นคือวิธีการ track นะคะ ถ้าเราไม่ track เราก็จะไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วเรา แล้วสิ้นปีเราจะมาโอดครวญไม่ได้นะว่า ทำไมมันไม่ achieve อ่ะฉันจะต้องทำอะไรแบบนี้คือมันไม่ทันแล้วอ่ะ ถ้าเรา track กันอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยอ้าวไอ้นี่มันยังไม่ถึงฉันต้องไป action อะไรเพิ่มอีกอะไรแบบเนี้ย ต้อง track อย่างสม่ำเสมอนะคะ โอเค ข้อต่อไป ข้อต่อไปก็คือหลังจากเรา ทำกิจกรรมมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย ทุกๆปีดิฉันจะมีการทำ spending เราจะมาวิเคราะห์เลยนะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะดูว่ามี spending แบบไหนที่เราจะจัดการแบบ เบาแบบแบบทีเดียวอะค่ะได้เนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นการซื้อซ้ำๆพวก spare part หรืออะไรแบบเนี้ย พวก consumable อะไรแบบนี้ที่ซื้อบ่อยๆ ซื้อทุก week ซื้อทุกอะไรแบบนี้เราทำให้มันเป็น blanket order เลยได้ไหม หรือว่าเราต่อรองราคากับทาง supplier ทีเดียวได้ไหม คือมี volume ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถต่อรองราคาได้ด้วยอีกระดับหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรามีการ bundle order เยอะๆ ถูกไหมคะ ก็เป็นการจูงใจ vendor ได้เหมือนกันนะคะ ในการพยายามโน้มน้าวให้เขาทำ contract รายปีกับเรา แล้วในขณะเดียวกันเราก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเปิด พี โอ อยู่เรื่อยๆ ถูกไหมคะ ก็เปิดครั้งเดียวต่อปีไปเลยอะไรแบบนี้ก็เรียกเข้าอะไรแบบนี้ให้มาตัดยอดในการทำทำ good receipt หรือว่าทำการรับนะคะ นั่นคือวิธีการ work smart เนาะก็คือเวลาอย่างที่บอกบอกอีกแล้วบอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกเล่านะคะ ก็คือเวลาทุกคนมีค่านะคะ ใช้ system หรือว่าใช้กลยุทธ์ในการทำงานให้มันลดเวลาลดขั้นตอนนะคะ พยายาม improve process ของเรานะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วเนาะขั้นตอนจัดซื้ออ่ะมันก็แอบแอบยาวนิดนึงอะนะแล้วก็เอกสารอะไรมากมายนะ บางทีเราก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าทำทำอะไรให้มันเป็นอัตโนมัติได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบฟอร์มต่างๆนะคะเอกสาร comparison ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราต้องยังยังใช้เป็น paper อยู่เป็น Excel ไฟล์แล้วก็ต้องปริ้นออกมาเซ็นอะไรแบบนี้หลายๆคนอะไรแบบนี้มันเสียเวลา spending กับหลายๆฝ่ายหลายๆคนใช่ไหมเเราต้องมาคำนวณใน Excel จะคีย์ผิดคีย์ถูกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเอา system มาช่วยอะไรเงี้ยทำได้ไหมเนาะอย่างที่ดิฉันทำอยู่เนาะก็จะมีเอาเข้าไปในระบบนะคะ ก็คือมีมีคนเขียนโปรแกรมให้แหละ แต่เราต้องมั่นใจว่าอีระบบเนี้ยมันจะอยู่นะ วันหนึ่งที่ auditor มามาตรวจสอบอี system เนี้ยมันยังใช้ได้อยู่ มันยังมันยังมีอยู่ มันยังมีชีวิตมันไม่ได้สูญหายไปแล้วอะไรเงี้ย ต้องมั่นใจตรงนั้นด้วยนะ ก็คือเอาทุกอย่างเข้ามาใส่ระบบอ่าเวลา approve ปึ้ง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 แนบเอกสารอะไรแบบนั้นคือมันเป็นอัตโนมัตินะ อย่างนี้ก็save time เราได้ ไม่ต้องมาคอยปริ้นเอกสาร แล้วก็ต้องคอยเก็บอะไรให้มันเป็นโฟลเดอร์เยอะๆๆๆแบบนั้น เราก็ลดเวลาของเรานะคะ อีกหรืออีกอย่างหนึ่งพวกฟอร์มต่างๆ อะไรมากมายนะคะ เราทำเข้าไปในระบบเลยอะไรแบบนั้นได้หรือเปล่านะคะ พยายามทำอะไรให้เป็นอัตโนมัติ แล้วก็ลดขั้นตอนในการทำงานนะคะ การเดินเอกสารเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว โลกเรามันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมาเพราะว่าวิทยาการต่างๆนะคะ เทคโนโลยีต่างๆใช่ไหมคะ แล้วยิ่งโควิดเนี่ยมันเพิ่มนะทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วขึ้นอีก เราต้อง work from home อย่างเงี้ยการมานั่งเดินเอกสารบางทีมันมันไม่ตอบโจทย์แล้วนะ เราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับปรับตัวปรับตัวให้ได้นะคะเนาะถ้าปรับตัวไม่ได้เราก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ แล้วถึงวันนั้นจะมาโอดครวญมันก็ไม่ได้แล้วนะคะ โอเค ตรงนี้เราก็จะทำทุกอย่างให้เป็นอัตโนมัติเนาะ พยายามดู process ของเรา ปรับปรุง process ดี ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่อยๆปรับทีละนิดทีละหน่อยอะไรแบบนี้ step by step นะ มันก็อย่างน้อยก็ยังดีอ่ะเออไอ้ที่อยู่มาแบบไม่ใช่แบบโบราณอะไรแบบเนี้ยเราปรับมาให้มันเป็นทันสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะส่วนข้อที่หกนะคะ หลังจากเรามี process ขั้นตอนอะไรแบบเนี้ย การที่เราปรับวิธีการทำงาน หรือว่ามี policy มี procedure อะไรใหม่ๆเนี่ย ก็ต้องรู้จักสื่อสารกับทาง vendor ทาง user แล้วก็ vendor ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรา move ไปข้างหน้าเนี่ย แต่เราไม่มีการสื่อสารข้างในเนี่ย มันก็จะติดขัดอยู่ดีนะ เราก็ต้องมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะคะ กับทาง user ให้เข้าใจนะคะว่า process เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ จะต้องทำยังไงเพื่อจะได้บรรลุเป้าหมายไปด้วยกันนะคะ นั่นก็คือการ communication นะคะ ระหว่างแผนกแต่ละแผนกแล้วก็จากเราถ้ามีขั้นตอนอะไรเปลี่ยนกับทางซัพพลายเออร์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการวางบิลหรือการอะไรแบบนี้ คือถ้า process มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย ควรจะมีการสื่อสารให้เข้าใจนะ เพื่อจะให้ process มัน smooth แล้วก็เราก็ทำงานกันไวขึ้นง่ายขึ้นนะคะ โอเค ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ที่จะลืมกันไม่ได้เลย โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปนะคะ เราจำเป็นต้องเรียนรู้ทุกอย่างนะคะ เราจะเรียนเพิ่มเติมหรือว่าอ่านหนังสือฟังข่าวสารไม่ใช่ฟังเรื่องเอ่อชาวบ้านตบตีกันหรืออะไรแบบนี้คือคืออย่าอย่าไปเสียเวลากับตรงนั้นนะคะ เราต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองมากๆ เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเราไม่ปรับตัว โลกมันเปลี่ยนไปจริงๆนะ จะมามัวแต่แบบว่าเฮ้ยฉันรู้จักดาราคนนั้นคนนี้ มันไม่ใช่แล้วอ่ะมันไม่ใช่เวลานั้นแล้วนะคะ เราต้องเรียนรู้เราต้องหัดรู้ด้วยว่าประเทศอื่นๆเขาไปไหนกันแล้ว แล้วเราจะต้องนำเทคโนโลยีหรือว่ามีอะไรที่เราพอจะนำมาช่วยประยุกต์มาปรับปรุงกับ process ของเราได้นะคะ ฉะนั้นเราควรที่จะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้นะคะ ดิฉันเอ่อโอเค ที่ดิฉันเรียนอยู่นะ ก็จะมีของ Udemy นะ อันนี้เสียตังค์แต่ว่าไม่แพงนะคะ ถ้าสำหรับใครที่เก่งภาษาอังกฤษหรือว่าไม่ไม่เก่งมากก็ได้นะ แต่ว่าพอเข้าใจภาษาอังกฤษ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้ถ้าเราได้อะไรที่มันเป็นสากลน่ะ คือเราเราไม่ได้อยู่แต่ประเทศไทยถูกไหมคะ ความรู้อ่ะเราสามารถไปเรียนจากที่อื่นได้นะคะ นี่คือความได้เปรียบของคนที่รู้ภาษาอื่นถูกไหมคะ ความรู้สมัยนี้มันไม่ได้แบบกรอบอยู่แค่ประเทศไทยนะคะ เราสามารถไปเรียนเอาความรู้มาจากที่ประเทศที่เขาเจริญแล้วค่ะ เอามาใช้มาประยุกต์ใช้ เราจะรู้ว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่จริงๆ มีอะไรที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะนะคะ อย่างดิฉันก็เรียนเรื่องกีตาร์เนี่ยดิฉันไม่ได้เรียนเรียนที่นี่นะ ดิฉันไปเรียนกับคุณครูต่างประเทศนะ แล้วก็ค่าค่าเรียนก็ไม่แพงด้วยนะ เราต้องหมั่นดูอ่ะหมั่นหาข้อมูลนะ เราทำ sourcing เนาะ เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยราคาช่วงนี้มีลดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปเรียนไปไปลงคอร์สแล้วก็เรียนลงคอร์สเรียนไว้ คือที่ฉันได้ก็ก็จะมีของ Udemy เนาะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้เนาะ อย่าลืมเลยเนาะว่าการเรียนแล้วที่สำคัญนะคะ มันจะทำให้เราลดอีโก้ด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรามีอีโก้เนาะมันจะทำให้เราไม่อยากเรียนรู้อะไรใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนี่ยแล้วเราก็ มันหาความรู้เรื่อยๆเฮ้ยแม่งมีแบบนี้ด้วยเฮ้ยเออฉันยังไม่รู้ตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้แบบมั่นหน้าว่ากูรู้ทุกอย่างอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราหมั่นหาความรู้นะคะมองไปรอบๆเพื่อนบ้านทำอะไรเฮ้ยประเทศนู้นแม่งไปตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะสามารถพัฒนาทักษะของเรานะคะไม่ใช่เฉพาะงานจัดซื้อนะเราสามารถ expand ไปทำอย่างอื่นได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้สนับสนุนว่าให้เรายึดติดกับ งานประเภทเดียวนะคะเราต้องทำอะไรที่คืออ่ะเคยพูดไปแล้วในเรื่อง resilience เนาะเพื่อที่เราจะอยู่ในโลกนี้แล้วก็อยู่ในวิชาชีพอื่นๆได้นะคะ เนาะอย่างยั่งยืนแล้วก็ที่สำคัญนะคะตอบโจทย์ชีวิตของเราทุกคนด้วยเนาะให้มีความสุขเนาะก็หวังว่าไอเดียของดิฉันวันนี้นะคะที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็น่าจะนำไปใช้ได้เนาะนำไปปรับประยุกต์ใช้อะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมุติว่ามีไอเดียอะไรที่เพื่อนๆอยากเสริมเข้ามาก็เป็นไอเดียดิฉันก็ยินดีที่จะเปิดรับเนาะแล้วก็ นำมาปรับปรุงได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมาแชร์ด้วยกันเนาะก็สำหรับวันนี้ไม่มากไม่มายเนาะก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ